วันนี้เรากระโดดข้ามฟากมาวิเคราะห์ในเรื่องของหุ้นสโมสรฟุตบอลกัน
This is your Bangkok Century Cup.
บ้างดีกว่านะครับ จากการเปิดสนามมา
The match, the winner,
สอง แมตช์แรกที่แพ้ราบคาบ อีกสอง
Manchester United.
แมตช์ต่อมานะฮะกับพลิกสถานการณ์ชนะได้แม้กระทั่งลิเวอร์พูลและล่าสุดก็เฉือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ในการเลือกหุ้นของสโมสรฟุตบอลเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องของการทำกำไร ในส่วนของการดูศักยภาพเรื่องของ อาร์ โอ เอ ตรวจสอบผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ในนามของสโมสรเนี่ยนะครับเขาจะดูในเรื่องของงบการเงินด้วยนะครับว่ามีงบในการซื้อนักเตะดีๆแข็งแกร่งเข้าสโมสรไหมนะครับ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาซื้อได้ตลอดทุกปีเลยนะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็ซื้อไปแล้วร่วม สองร้อย ล้านยูโรนะครับ ชื่อเสียงของนักเตะนะฮะก็จะเป็นนักเตะระดับแบบ big name ซูเปอร์สตาร์และรวมถึงการมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีปัจจัยพื้นฐานที่หลายอย่างที่แข็งแกร่งทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสโมสรที่รวยที่สุดในโลกได้เหมือนกันนะครับ และมาที่เรื่องของกำลังใจกันบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะ
Right. Great show.
แพ้ สองแมตช์แรก
Good game.
แต่ก็มีปี เก้าสองเก้าสาม นะครับ เซอร์อเล็กสามารถทำแมนยูจบได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้ด้วยครับ ก็เชียร์ๆนะครับแมนยู